ไข่ปิ้งจะไข่ปิ้ง3 ฟอง 20จ้า ไข่ปิ้งไหมจ้าไข่ปิ้ง3 ฟอง 20จ้า วันนี้ยังขายไม่ได้เท่าไหร่เลย จะพอต้นทุนไหมเนี่ย ต้นทุนอีก แล้วมันเหลืออยู่7 ถุง เฮ้ย เฮ้ย ไข่ปิ้งฉันหายไปไหนอะ เฮ้ย ทำไมมันซวยอย่างนี้วะ เหลือแค่4 ถุงเองเหรอ หมดแล้วกำไรฉัน ไข่ปิ้งฉันหายมาอยู่ที่นี่เองสินะ
อ๋อ ขอบคุณนะ เฮ้ย เธอ
เฮ้ย นาย ใจเย็นๆก่อนนะ ฉันมาดี นายไม่ต้องกลัวหรอก
อย่ามายุ่งกับฉัน ออกไปซะถ้าไม่อยากเจ็บตัว
แล้วนี่นายเป็นอะไรมากไหมอะ แล้วนายมาขโมยไข่ปิ้งของฉันทำไม
คือว่าฉัน
เออ ไม่เป็นไรหรอก ถ้านายไม่มีอะไรกินอะนายก็มาขอไข่ปิ้งจากฉันได้ ฉันน่ะเดินขายอยู่แถวนี้แหละ ฉันให้นายไม่คิดเงิน นี่ และที่เอามาเนี่ยก็กินให้หมดด้วยจะได้อิ่ม นายรับไปเถอะไม่ต้องเกรงใจ ฉันไม่คิดเงิน อะไรของเขาวะ
โหลเดี๋ยวคืนนี้พี่ไปเอา เฮ้ย เดินไงไม่มองทางวะฮะ เฮ้ย นี่มันไอ้โจ้นี่หว่า ไม่ใช่จ้ะ รอก่อนดีหนู นี่ติดเงินเสียวินไว้ไม่ใช่เหรอ คืนมา
คือตอนนี้ฉันยังไม่มีเงินจริงอ่ะ ฉันขอผัดไปก่อนได้ไหมอ่ะ ฉันเพิ่งตกงาน ฉันไม่มีที่ไปแล้วอ่ะ
มันจะผัดอะไรฮะ ผัดกะเพราผัดหมูคะน้าผัดไม่ได้เว้ย แกติดเงินเสียแกต้องคืน ถ้าไม่จ่ายอะ เจ็บตัว
เฮ้ยพี่แต่พี่เห็นใจผมเถอะเมียผมกำลังท้องอยู่อ่ะ
ท้องเหรอ นี่ โกหกว่ะ แกติดหนี้พนันจนหมดตัว เมียเมอก็ไม่มีมันจะท้องได้ไงฮะ
หืมไอ้โจ้
ใครวะ
แกมัวทำอะไรอยู่ฮะ ทำไมไม่พาฉันไปหาหมอสักที
เดี๋ยวนะ นี่เธอเป็นเมียไอ้โจ้เหรอ
ก็ใช่อะสิคิดว่าฉันเป็นใครฮะ
ในสายบอกว่ามันไม่มีเมียไงวะ
นี่โจ้เมื่อไหร่จะพาฉันไปหาหมอหมอเขานัดฉันไม่อยากสายนะ
งั้นเงินที่ ไอ้โจ้เอาไปก็
ใช่มันก็เอามาให้ฉันมาเลี้ยงลูกนี่แหละ พี่ช่วงเนี้ยโจ้มันตกงานพี่เห็นใจมันหน่อยนะหรือถ้าพี่ไม่เห็นใจมันอะพี่ก็เห็นแก่ผู้หญิงแล้วก็เด็กในท้องแล้วกันนะจ๊ะพี่
เออ ก็ได้ งั้นฉันให้เวลาแก3 เดือน ถ้าไม่มีเนี่ย มีปัญหานะ จ้า ได้เลยนะเดี๋ยวพี่ไปนะ รอก่อนนะ
เป็นไงล่ะแผนฉัน work ไหม
นี่เธอมาช่วยฉันทำไมเนี่ย
นี่ถ้าฉันไม่มาช่วยนายอะนายจะเอาตัวรอดยังไงฮะเงินสักบาทก็ไม่มี หรือว่าจะให้ฉันไปตามไอ้นั่นมารุมกระทืบนายฮะ คนอุตส่าห์ช่วยขอบคุณสักคำก็ไม่มี
เออ ขอบใจแล้วกัน
ยังไม่พอเปลี่ยนจากขอบคุณเป็นช่วยฉันอย่างหนึ่งสิ
ช่วยอะไรอ่ะ
นี่ ฉันจ้าง500
นี่คุณบ้านหลังนี้แหละว่าแต่เราเข้ามาได้ใช่ไหมนี่ถ้าเจ้าของบ้านเขาแจ้งความเนี่ยเราซวยแน่เลยคุณ
เข้ามาได้สิเจ้าของบ้านนะก็น้องชายฉันฉันแค่ไม่ได้มาที่นี่นานแล้วก็เลยจำทางไม่ได้ ขอบคุณนายมากนะที่พาฉันมา
ถ้าไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิอยู่เป็นเพื่อนก่อน
นี่พวกคุณเข้ามาทำอะไรกันอะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ฉันมาหาน้องชายฉันค่ะ
น้องชายใครอะคะ
ก็เจ้าของบ้านหลังนี้ค่ะน้องชายฉัน ช่วยไปตามเขาให้ทีค่ะ
มีธุระอะไรกับฉัน ทำไมไม่นัดก่อน
บาสน้องพี่พี่คิดถึงจังเลย
นี่คุณเป็นใครเนี่ย เข้ามาในบ้านผมได้ไง
ก็พี่ไงพี่แนท พี่สาวของนายจำไม่ได้เหรอ
พี่เพื่ออะไร คุณมั่วปะเนี่ย ผมไม่รู้จักคุณซะหน่อย
คุณไหนคุณบอกว่ารู้จักเจ้าของบ้านหลังนี้ไงทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
นี่นาย นายเป็นใครเนี่ย แล้วพาเยนี่เข้ามาในบ้านของฉันได้ไง นี่มันเข้าข่ายบุกรุกกันชัดๆฉันจะแจ้งความ
อย่านะครับอย่าแจ้งความเลยนะครับคือว่าผู้หญิงคนนี้อะครับเขาบอกว่ามีน้องชายอยู่บ้านหลังนี้ผมก็เลยพามาเขาบอกว่าน้องชายเขาเนี่ยมีตำแหน่งใหญ่โตเป็นถึงผู้จัดการบริษัทดังอะครับแล้วก็ มีบ้านหลังเบ้อเร่อเลยอะครับ
จะเป็นไปได้ไง แล้วนายก็เชื่อเขาเนี่ยนะ ดูสภาพดิ แต่งตัวจนๆ สภาพกระจอกแบบนี้เนี่ยนะ จะมีน้องชายเป็นผู้จัดการได้ไง
นี่แกรังเกียจฉันที่ฉันจน จนถึงขั้นโกหกว่าไม่รู้จักฉันเลยฮะไอ้บาส
เงียบๆดิ เสียงดังทำไมฮะ เมียฉันนอนอยู่เว้ย
ฉันก็จะพูดให้เมียแกได้ยินนี่แหละ
มันนี่เหรอ
นี่คุณ ทำไมคุณไม่พูดจาเขาดีๆอ่ะเขาเป็นผู้หญิงนะทำไมต้องใช้ความรุนแรงด้วย
นี่พี่แนท จะเสนอหน้ามาที่บ้านฉันทำไมฮะ
เอ้านี่คุณรู้จักเขาเหรอ
หุบปาก ไม่ใช่เรื่องของแก สรุปมาทำไมฮะ มาขอเงินใช่ไหม เงินที่โอนให้มันไม่พอเหรอ
เปล่านะบาส ฉันแค่คิดถึงแก อยากมาหาแกแล้วก็อยากมาอยู่กับแกฉันไม่อยากขายไข่ปิ้งแล้วอะ
จะบ้าหรือไงฮะ ฉันมีเมียมีลูกแล้วนะ จะมาสร้างภาระให้ฉันทำไม กลับบ้านของพี่ไปเลยไป แล้วก็อย่ามาที่นี่อีกไป
เฮ้ยคุณนี่มันพี่สาวคุณนะเว้ยคุณกล้าไล่พี่สาวคุณได้ลงคอเหรอวะ
เอาไปซะ แล้วต่อจากเนี้ยอย่ามาติดต่อฉันอีก ฉันไม่อยากให้ใครตาหน้าว่ามีพี่สาวเป็นแม่ค้าขายไข่ปิ้ง กระจอก
เลวเว้ย
ไม่ต้องหรอกนาย ปล่อยน้องฉันไปเถอะ ฉันเข้าใจ
เข้าใจอะไรอะคุณ ดูมันทำกับคุณดิ
น้องชายฉันเขามีตำแหน่งดีๆในบริษัทใหญ่ มีภรรยามีลูกมีครอบครัวที่อบอุ่น เขาจะมาสนใจพี่สาวจนๆอย่างฉันทำไม
อ่ะนี่คุณค่าจ้างผมไม่เอาละ
นายเก็บไว้เถอะนายไม่มีเงินติดตัวไม่ใช่เหรอฉันให้
แต่ว่า
เก็บไว้เถอะ
อ่ะนี่เงินคุณ
นายเอาไปเถอะฉันไม่อยากได้อะ
คุณจะบ้าเหรอเงินตั้งเยอะแยะอีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นเงินคุณด้วย คุณอย่าลืมสิ ตอนเนี้ย คุณไม่เหลือใครแล้วนะ
นายเองก็ไม่มีใครเหมือนกันใช่ไหม
คุณถามแบบนี้ทำไมอะ
นายเอาเงินครึ่งหนึ่งไป แล้วก็ไปใช้หนี้ซะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งอ่ะฉันจะเอาไปต่อยอดเอง รับไว้ห้ามปฏิเสธ ถือซะว่าตอบแทนที่นายช่วยฉัน
ขอบคุณนะคุณ ขอบคุณจริงๆ
ขอบใจนายมากนะที่ช่วยฉันจนทำให้ฉันเปิดร้านอาหารตามสั่งนี้ได้อะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ก็คุณช่วยผมไว้ ผมก็ต้องตอบแทนบุญคุณ แต่ว่าผมจะไปแล้วนะครับ
นายจะไปไหนอะนายมีที่ไปด้วยเหรอ
คือว่าผมรบกวนคุณมามากแล้วอ่ะ ผมไม่อยากรบกวนคุณไปมากกว่านี้นะครับ
รบกวนอะไรกันเราฉันน่ะเพิ่งเปิดร้านพนักงานสักคนก็ยังไม่มี เอางี้ไหมต่อจากนี้นายก็มาทำงานที่ร้านเป็นพนักงานของฉันสวัสดิการเป็นที่พักฟรีข้าวฟรีแล้วก็มีเงินเดือนให้ด้วย
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ว่าแต่เรื่องน้องชายคุณนะครับ
เออคือ
พี่แนทพี่แนทช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
เกิดอะไรขึ้นนะบาสนี่แกหนีอะไรมา
ไอ้พวกเจ้าหนี้อะดิพี่มันไล่ตามกระทืบผมอะพี่ต้องช่วยผมด้วยนะ
แล้วแกเป็นหนี้ได้ยังไง แล้วบ้านแกเมียแกล่ะ
ก็วันที่พี่มาหาผมที่บ้านอะแม่บ้านมันแอบถ่ายคลิปผมแล้วก็ไปโพสต์ลงโซเชียลประจานผมจนที่ทำงานพากันนินทาผมผมได้ถูกพักงานเนี่ยพี่ โดนเมียไล่ออกจากบ้านอีก จนผมต้องไปกู้หนี้นอกระบบมาใช้อะพี่ พี่มันมาแล้วพี่พี่ช่วยผมด้วย พี่ช่วยผมด้วย
ขอโทษด้วยนะบาส ฉันคงช่วยแกไม่ได้หรอก
ไปวันนี้แกโดนเสียวินกระทืบแน่
พี่แนทช่วยผมด้วยพี่
ไป
พี่
คุณโอเคไหม
ฉันโอเค เราไปเตรียมขายของกันดีกว่าเดี๋ยวลูกค้าก็คงจะมาแล้วล่ะ
ต่อไปนี้ผมจะช่วยคุณเองนะ สักวันหนึ่งเนี่ย เราต้องรวยแน่นอน
ให้มันจริงเถอะ
แน่นอนอยู่แล้ว